สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปกระดวงความรักของชาวราศีเมถุน นะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะที่จะถึงนี้เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษ ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนคลิกลิงก์นะคะ เป็นลิงก์ของ ไลน์ ไอ ดี นะคะ เป็น ไลน์ ไอ ดี ที่เมย์สร้างขึ้นมาใหม่สำหรับช่องเมย์โดยตรงนะคะ แล้วก็สามารถ ทาง ไลน์ ไอ ดี เนี่ย พอคลิกลิงก์ไปแล้วนะคะ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็แอดเพื่อนผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยเนาะ ส่วนใครที่แอดไลน์ไม่ได้นะคะ มีปัญหาก็สามารถที่จะทิ้งข้อความนะคะ หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เพราะว่าไม่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะ เป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ขออนุญาตดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นดวงความรักในเดือนธันวาคมเลยนะคะ King of Pentacles นะคะ Eight of Swords ขึ้นมา ชาวราศีธาตุดินนะคะ กันย์มังกรพฤษภค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับตัวคุณในพิเศษนะคะ เป็นพิเศษในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คนคนนี้นำพาความอึดอัดมาให้คุณค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ จริงๆแล้วอ่ะ ชาวราศีธาตุดินอ่ะ นิสัยเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะช้า นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาวิ่งเข้าหาคุณเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่าเขาชอบคุณมาก ก็เลยทำให้ชาวราศีเมถุนคุณอาจจะรู้สึกว่า กังวลหรือเปล่าบางคนนะคะ คุณอาจจะถูกกดดันนะคะ เพื่อต้องการคำตอบบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ เขาต้องการคำตอบบางสิ่งบางอย่างจากคุณ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่ต้องการคำตอบบางสิ่งบางอย่างกับคนที่คุณคุยอยู่ กับคนที่คุณชอบเขาหรือกับคู่ของคุณ มันเลยทำให้ energy ของชาวราศีเมถุนปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนกับว่า <laughs> คุณเอง ติดอยู่ในความคิดของตัวเองนะคะ คิดเยอะคิดมาก รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหนื่อย บางคนน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะแพลนชีวิตไว้ก่อน แต่ว่าตัวเขาเองอะค่ะ เขาไม่ได้แพลนอะไรเลย เขาอาจจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ มีความสุขไปวันๆ อยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไปนะคะ คนคนนี้ไม่บอกว่าเขาเป็นคนที่รักคนยาก นะคะ กว่าเขาจะตกลงรักใครสักคนหนึ่งอะ บางคนก็อาจจะมีช้อยอื่นก็ได้ เขาอาจจะศึกษาคุณด้วย ศึกษาช้อยอื่นด้วยนะคะ เพื่อให้เขาเองจะได้ตัดสินใจไม่พลาดนะคะ ใกล้ๆเร็วๆนี้ค่ะ ไม่เห็นเขา ไม่เห็นเขาเองนะคะ จะ take action เข้าหาคุณอีกนะคะ ชาวราศีเมถุน สิ่งที่คุณต้องการคือครอบครัว สิ่งที่คุณต้องการคือความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแล้วมันระยะยาวนะคะ อยากได้อะไรที่มันสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ไม่ได้อยากได้อะไรที่มันใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วโดยไม่ ไม่ได้วางแผนอะไร ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีเมถุนคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของแผนการ นะคะการใช้ชีวิตของตัวเองเป้าหมายนะคะโฟกัสกับตัวเองเหมือนคุณเองอ่ะมีแผนในในในหัวตัวเองว่าคุณต้องการที่จะทำอะไรในชีวิตแล้วคุณต้องการให้คนคนนี้เป็นใครในชีวิตคุณนะคะแต่เหมือนเขาเองยังไม่ได้ไปอยู่จุดนั้นที่คุณต้องการนะคะมันก็เลยทำให้ชาวราศีเมถุนเหมือนคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงดีถามว่าคุณรักเขาไหมไม่รู้สึกว่าคุณรักเขาคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาแต่ว่า คือเขายังไม่อยู่ตรงนั้นน่ะแบบที่คุณวางแผนไว้นะคะ ตรงนี้มันก็อาจจะทำให้คุณเองกดดันตัวเองหรือไปกดดันเขาด้วยนะคะสิ่งที่ความสัมพันธ์นี้จะ บรรยากาศในความสัมพันธ์นี้นะในเดือนธันวาคม เมย์ยังรู้สึกยังมองว่าก็ยังไปไปมามาเรื่อยๆค่ะคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ได้จะเป็นชาวราศีธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูนะคะเขาอยากจะมาก็มาจะไปก็ไปแต่เขาเป็นคนที่มี passion กับคุณนะเขาเป็นคนที่มี passion กับการใช้ชีวิตแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการอาจจะยังเป็นความ สบายๆนะคะเรียบๆง่ายๆเขาอาจจะยังไม่ได้อยากได้อะไรที่มันผูกมัดตัวเขาเองขนาดนั้นเขายังต้องการที่เป็นอิสระบางคนคุณอาจจะคุยกับชาวราศีอ่าราศีเมษนะคะเป็นไพ่ King of อ่าไพ่ The Emperor ขึ้นมานะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติทหารตำรวจคนรับราชการนะคะหรือคนที่มีตำแหน่งสูงๆนะคะอาจจะเป็นบริหารอ่าตอนนี้ถ้าฮอตฮิตก็คือเป็นประธานบริษัทนะคะหรือเป็น ซี อี โอ อะไรประมาณนี้ เนาะ ไพ่ King of Cups ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนะคะอ่า ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แม้ว่าคุณทั้งคู่รักกันนะคะไพ่ King of Cups ขึ้นมาแต่ว่าไม่มีการโชว์ในเรื่องของความรู้สึกนะคะให้กันและกันคนทั้งคู่เก็บความรู้สึกเก่งค่ะไม่ว่าน่าจะอีโก้สูงกันทั้งคู่เก็บความรู้สึกเก่งนะคะถามว่ารักกันไหมรักนะถามว่ากังวลไหมกังวลแต่ว่าไม่ได้แสดงกันออกมาไม่ได้พูดไม่ได้พูดอะไรกันออกมานะคะเนี่ยแล้วมันมีไพ่ห้าดาบขึ้นมานะคะมันมีโอกาสที่จะทะเลาะกันมีโอกาสที่จะไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์ด้วยเพราะเหมือนคุณทั้งคู่ไม่ยอมพูดกันนะคะคิดอะไรแล้วไม่พูดคุณเองอาจจะคิดอะไรแล้วเงียบไว้ไม่พูดออกมาตรงๆนะคะจริงๆแล้วอ่ะชาวราศีเมถุน ตัวคุณเองอ่ะคุณเป็นคนที่จะพูดเก่งนะแต่ว่าเหมือนคุณเองไม่กล้าพูดออกมาคุณกลัวเขาเสียใจหรือเปล่าคุณกลัวจะเสียเขาไปหรือเปล่านะคะคุณก็เลยไม่กล้าจะพูดอะไรในความสัมพันธ์นี้ออกมานะเดี๋ยวมาดูซิว่า เราจะเป็นยังไงต่อนะคะจะคุยกันได้ไหมนะคะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ อ่า ตรงกับความต้องการหรือว่าต้องตรงกับการวางแผนที่คุณวางไว้ในชีวิตหรือเปล่านะคะ Eight of Cups High Priestess Four of Wands เนี่ยชาวราศีเมถุนสิ่งที่คุณต้องการก็คือสี่ สี่ไม้เท้าต้องการจะแต่งงานต้องการจะจริงจัง เมย์รู้สึกว่าชาวราศีเมถุนคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าคนคนนี้ ไม่ไม่ไม่พร้อมที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคุณพร้อมที่จะเดินจากไปนะ นะคะถามว่า มีโอกาสที่เขาจะอ่ะเดี๋ยวเมย์ขอขยายสิบไม้เท้ามันมีโอกาสที่เขาจะ เป็นคนที่คุณต้องการได้ไหมนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เป็นคนที่คู่ควรกับคุณได้ไหม ไม่ว่าเป็นได้ นะคะแต่ค่อนข้างจะยากนะคะคนคนนี้อาจจะมีชาวราศีอาจจะมีอ่าในชาร์ตเขาอาจจะมีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู เนาะคืออาจจะมีดาวดวงใดดวงหนึ่งอยู่ในธาตุไฟนะคะแล้วก็มีธาตุดินอยู่ในตัวด้วยนะคะไฟกับดินค่อนข้างจะชัดเจนคือคนคนนี้นะคะเขาจำเป็นจะต้องผ่านนะคะเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะกว่าเขาจะเติบโตได้กว่าเขาจะพัฒนาตัวเองได้ไปถึงจุดที่คุณต้องการเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยคนคนนี้เมย์มองว่าเขายังมี <coughs> ความขัดแย้งในตัวเองอยู่นะคะสมองกับหัวใจเขานะคะ passion เขาบอกแบบนี้สมองเขาบอกแบบนี้มันเหมือนเขาเองเขายังไม่รู้ตัวเขาเองต้องการอะไรดังนั้นสัญสัญญาณที่เขาส่งมาให้คุณนะคะค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะสับสนซึ่งก็เลยทำให้ตัวคุณเองอึดอัดเพราะว่าคุณเองต้องการอะไรที่มันชัดเจนแต่เขาตอนนี้เขาให้คำตอบคุณไม่ได้แต่ว่ามีมีเห็นว่ามีโอกาสที่เขาจะ take action เข้าหาคุณเร็วๆนี้นะไหนขอดูซิ Eight of Pentacles แล้วก็ The World มีโอกาสที่เขาจะ offer อะไรให้คุณที่มันจริงจังกว่านี้นะคะแต่อาจจะยังไม่ใช่ในสิ่งที่จริงจังเท่าที่คุณต้องการแต่ว่าเขาจะพยายามนะคะ ลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะคุณน่าจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นแต่อาจจะไม่มากจากตัวเขานะคะสุดท้ายแล้วชาวราศีเมถุน ไปเห็นตัวคุณเองเนี่ยยืนหยัดในในความคิดตัวเองยืนหยัดในการวางแผนเดิมของตัวคุณเองนะคะไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นให้คุณหรือไม่คุณก็จะเลือกสิ่งที่คุณวางแผนให้ตัวคุณเองมากกว่าในเดือนธันวาคม นะคะขออนุญาตขยาย The Emperor ค่ะ เนี่ย Eight of Swords คุณค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าคุณต้องการอะไร นะคะแล้วคุณค่อนข้างจะชัดเจนด้วยว่าเป้าหมายคุณคืออะไรถ้าเขาให้ไม่ได้ไม่ว่าคุณก็พร้อมที่จะเสียสละแล้วก็ปล่อยเขาไปนะคะแต่ว่าในเดือนนี้เดือนธันวาคม แม้ว่าเขาเองจะมีโอกาสที่จะเป็น offer อะไรให้คุณนะคะอาจจะยังไม่มากเท่าที่คุณต้องการนะคะแต่ว่าก็เป็น offer ดีๆจากเขาก็ลองเปิดใจรับดูนะคะ โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นไพ่ อ่า Romance Angel นะคะ Religion factors. Your love life is influenced by your religion, upbringing, and spiritual path. Getting to know each other as you reveal your innermost self <clears throat> to each other, your bond deepens นะคะ Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ บางคนอาจจะคนละศาสนานะคะ ความคิดความเชื่อไม่เหมือนกันนะคะ เป็นชาวต่างชาติการปลูกฝังการเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้คิดไม่เหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ได้ ไพ่ยังบอกว่านะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ควรจะศึกษาดูใจกันไปก่อน บางคนคุณอาจจะรีบนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องรีบค่ะ ศึกษาดูใจไปก่อน ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้นะคะ แล้วก็คิดบวกนะคะ อมองความสัมพันธ์นี้ให้ไปในแง่บวกนะคะ อย่ารีบร้อน อย่ากดดันกันและกันจนเกินไป เดี๋ยวมันจะทำให้อะไรที่มันควรจะเป็นและมันควรจะมีความสุข ทำให้เราทุกข์ใจแทนนะคะ บางทีเราอาจจะทุกข์ใจเพราะความคาดหวังของตัวเราเองด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน ก็มีอะไรอีกเนาะ โอเค เขาคนนั้นของชาวราศีเมถุน อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนนะคะ ส่วนคนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ เมย์รู้สึกว่าคุณเองยัง เรื่อยๆกับความรักนะคะ ใครเข้ามาก็คุยหมด นะคะ เฉยๆ สบายๆ ไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย โฟกัสกับเป้าหมายของตัวคุณเองมากกว่านะคะ เหมือนตอนนี้คุณมีแผนอะไรที่คุณอยากจะทำอยู่ในหัวแล้ว บางคนก็อาจจะอยากเปิดบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเอง แล้วคุณค่อนข้างที่จะ strict กับแผนตรงนั้นมากๆ ก็คือค่อนข้างที่จะไปโฟกัสกับแผนนั้นมากกว่ากับการมานั่งหาคู่ครองนะคะ ถ้าไม่ดูจากไพ่นะ สำหรับคนโสด ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีค่ะ แต่ก็อาจจะยังไปไปมาๆนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีอย่างที่ได้บอกไป มีธาตุดินนะคะ กันย์มังกรพฤษภ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็จะมีชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ อืม นี่พูดถูกไหมอ่ะ ชาวราศีธาตุดินก็คือกันย์มังกรพฤษภ ถ้าเมย์พูดผิดขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้เมย์เปิดช่องใหม่ด้วยนะคะ จะเป็นช่องของ Pick a card โดยตรงนะคะ ใครชอบเล่นที่ Pick a card ก็ไปเล่นช่องใหม่ได้เลย เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ เขาอยากจะบอกคุณว่า this is my fault. I wish you knew how much I love you. Please don't leave me. I am sorry. เขาไม่อยากเสียคุณไป Stay โอเค ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะคล้องจองกันนะคะ ว่าสิ่งที่เขาต้องการอาจจะบอกคุณก็คือ มันคือความผิดเขาเองนะคะ เขา เขา คือในใจเขาอยากจะให้คุณรู้ว่าเขารักคุณแค่ไหนนะคะ อย่าเพิ่งจากเขาไปไหนนะ บางคนคุณอาจจะ พูดกับชัดเจนกับเขาไปแล้วก็ได้ว่าถ้าไม่เป็นแบบนี้ก็ไม่เอาแล้วนะนะคะ แบบนี้ก็ได้เพราะเนื่องจากชาวราศีเมถุนไพ่ของคุณจะเป็นไพ่ดาบ เวลาคุณคิดอะไรคุณพูดเลยบางบางทีคุณอาจจะไม่อยากเสียเวลากับอะไรมากมาย เพราะว่าคุณเองค่อนข้างจะชัดเจนกับเป้าหมายแล้วก็แผนที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็บอกเขาขอโทษค่ะ I am sorry please don't leave me อย่าจากฉันไปนะ stay นะคะ อยู่กับเขาต่อไปเนาะก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแต่ว่าไม่เห็นพยายามนะ เขาพยายามที่จะพยายามให้อะไรที่มันมั่นคงกว่านี้ให้กับคุณนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อยากดูดวงส่วนตัวคลิกคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ